ฮัลโหลแก ไปไม่ไปเนี่ยบ้านฉันที่เชียงใหม่อ่ะ อีกสิบนาทีรถจะออกแล้วนะเว้ย แน่ใจเหรอจะพลาดทริปเนี้ย แกจะนอนอยู่บ้านคนเดียวเหรอวะ แกรู้ไหมว่าแกจะพลาดอะไรไปบ้างอ่ะ แกลองหลับตาแล้วคิดภาพตามฉันนะเว้ย เนี่ย แกใช้เวลาที่เสียไปกับการคุยกับฉันทั้งหมดห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ป่านนี้แกอาจจะได้ขึ้นเครื่องบินที่สนามบินกับฉันแล้วก็ได้ หรือไม่ แกก็กำลังเดินฟังเพลงชิลๆที่ถนนคนเดินก็ได้ หรือป่านเนี้ย แกได้ไปเดินชมวัดอุโมงค์ที่มีทั้งป่าไม้ ภูเขา สวยงาม ได้กินอาหารพื้นเมืองดีๆ ไม่ต้องกินอาหารเวฟอยู่ที่บ้านของแก อย่างข้าวซอย สดๆ อย่างเงี้ย แกคงจะแฮปปี้อยู่มากๆก็ได้นะตอนเนี้ย